สาวก Nissan สาวกรถตู้ชมคลิปนี้ได้เลยครับกับตัวของ urvan นะครับตัวนี้ได้ปีใหม่ด้วย 2021 เลยครับผมตัวของ NV 350 สวยมีเสน่ห์เลยนะครับผมหลังคาสูงพร้อมใช้งานหน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นครับผม rate ผ่อนแค่ 10,000 บาทใครสนใจจัดคันนี้ไปได้เลย เอกลักษณ์หน้าตาครับก็จะเป็นตัวของกระจังหน้านะครับผมที่เป็นตัว V แบบนี้อยู่แล้วครับโลโก้ Nissan นะครับกระจังสวยเลย แล้วก็ไฟหน้ามีความเป็นแบบสปอร์ตนะเรียวๆนะครับผมสวยนะ แล้วก็ส่วนของตัดเบาะด้านล่างก็พร้อมใช้นะครับผมสีเทาเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับก็จะเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในคันนี้เดิม clean สวยสดจริงๆครับ เบาะใหญ่ 3 แถวครับนั่งสบายครับเข้าออกตัวนี้ก็ถือว่าง่ายไม่ยุ่งยากนะครับผมอยากจะพับเบาะขึ้นลง แล้วก็ส่วนของหลังคานะครับผมก็จะเป็นบุหนังมาให้เฮ้ยโอเคเลยนะ ดูสวยสะอาดทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ด้านหน้าตัวนี้ก็มีให้จากเดิมเจ้าของเดิมมาเลยโอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมคันนี้คันเดียวครบจบเลยวิ่งงานก็ได้หรือแม้กระทั่งใช้ส่วนตัวคันนี้ก็ดีมากครับ พิมพ์สนใจมาได้เลยครับฤดูท่องเที่ยวกำลังจะมาแล้วนะครับ หารถตู้ใช้สักคันนะ เพิ่มรายได้ของคุณผู้ชมครับ ทักกันเข้ามานะครับ พิมพ์ได้เลยนะสอเสือนอนหนูไม้หันอากาศเอ้ยไม่ใช่สิสอเสือนอหนูสระไอแล้วก็จอจานนะครับ จัดไปให้ได้เลยครับ หรือใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของรถตู้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก urvan ต่างๆ รถตู้หน้าสั้นนะครับเวนจูรี่มาเจสตี้ก็มีให้ครบครับหรือแม้กระทั่งพวกตระกูลฮุนได